นางภิกษุณี แม่ของกุมารกัสสปะ มีศรัทธามาก อยากจะบวชตั้งแต่เป็นเด็กๆแต่พ่อแม่ไม่ให้บวช เป็นลูกเศรษฐีนะอยากบวชจนเป็นสาวก็ขอพ่อขอแม่ให้บวช พ่อแม่ไม่ยอมให้แต่งงานจับแต่งงานกับคนที่มีตระกูลเสมอกัน เล่าก็เอา เอาผัวแล้วเนี่ยก็ปฏิบัติผัวคือเทวดา แต่เนี่ยมือเศร้ามือแรงนะโอ้ยขอข่อยบวชซะท้อนอย่าทรมานทรกรรมข่อยทำ เจ้าบ่หักข่อยบ่หักหักเจ้าก็หัก เอ๊ะน้ำผัวดีเป็นอย่างแต่ว่าข่อยหักศีลหักธรรม ผัวนี่ทนลบเราไม่ได้นานๆเข้าก็ใจอ่อนสงสารเธอ ก็เลยให้ไปบวชโอ้ยข่อยเอาเจ้ามาอยู่เป็นแม่บ้านแม่เฮือนซ้ำเอาเจ้ามาตกนรกข่อยก็บอกจักเสียจังใดให้ไปบวชไปทรงบวช แต่ว่าในขณะที่ไปบวชนั้นมีท้องโมเมื่อ ตอนเป็นผัวเป็นเมียกันนะ แต่ว่าบ่ฮู้จักว่าเจ้าของนี่ตั้งครรภ์ ไปบวชได้สามสี่เดือนท้องมันไงขึ้นบาทเนี่ยโจทย์กันไงเลย พระเทวทัต เป็นพระวินัยธรเป็นผู้ตัดสินอธิกรณ์ไล่คาซิก พระเทวทัต เราบ่ซิกนะเราไปอ้อนวอนพระพุทธเจ้าขอร้องพระพุทธเจ้าก็ตั้งการกสงฆ์ขึ้นมา คนที่จะตัดสินคดีนี่ แล้วก็เอาพระ อุบาลีผู้ทรงวินัยแล้วเอาฝ่ายฆราวาส ฆราวาสนั้นจะต้องเป็นผู้มั่นคงในธรรมระดับโสดาบัน